วันนี้เป็นวันนักโหราศาสตร์นะครับ หลายคนที่ชอบดูดวง
ค่ะ อืม
หรือว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะอนาคตจะเป็นยังไง เขาบอกว่าให้ไปงานนี้เลย จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเดอะฮับเซียรังสิตครับ
ค่ะ แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญคือดวงเมืองหลายคนอยากรู้ว่าอนาคตหลังจากนี้แล้วเนี่ยดวงเมืองประเทศไทยจะเป็นยังไง
ครับ เออทุกคนอยากรู้เอ๊ะเวลาตกฟากต่างๆ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะฮะช่วงบ่ายวันนี้ครับเขาก็จะมีงานกันนะฮะวันนี้เป็นวันนักโหราศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับหลายสมาคมที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ยี่สิบสอง มูลนิธิ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับรวมไปถึงมูลนิธิพระอุดมศิลคุณ ชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยก็จัดกิจกรรมขึ้นครับช่วงเช้ามีการบรรยายวิชาการ มีทั้งการดูดวง มีทั้งการดูลายมือ ดูทุกอย่างเลยฮะ เลขเจ็ดตัว วิชาฮวงจุ้ย ศาสตร์ของจีน ไพ่พยากรณ์ รวมไปถึงเรื่องของนรลักษณ์ศาสตร์นะฮะเขาก็บอกว่าให้เลยช่วงเช้า
ค่ะ
ใครอยากดูไปได้
โอ้น่าไปมากพอดีดิฉันเคยเห็นงานแบบนี้นะเขาจะเอาโต๊ะมาตั้งเลยนะคุณนัทแล้วก็มีหมอดูนั่งประจำโต๊ะแต่ละโต๊ะชอบคนไหนเดินเข้าไปเลยค่ะ
อืม ขึ้นอยู่กับดูฮวงจุ้ยด้วยนะฮะว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วคนนี้ดูถูกชะตาเหลือเกิน
ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาจะมีการอภิปรายทางวิชาการ ชื่อว่าดวงเมืองดวงโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดูหมดเลยครับ ทั้งในไทยทั้งต่างประเทศ ก็จะทำนายทั้งเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคม ดินฟ้าอากาศ อุทกภัยด้วย ภัยธรรมชาติด้วย ใครสนใจก็ไปกันได้
ค่ะก็มีหมอดูหลายท่านนะคะเป็นหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะอย่างอาจารย์พินโยพงษ์เจริญอาจารย์เก่งกาจจงใจพระรวมถึงคุณฟองสนานจามอนจันทร์นักข่าวและนักจัดรายการวิทยุรุ่นอาวุโสก็จะไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะ